ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากช่อง PopChannel นะครับวันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเทคนิคการ build ATK นะครับง่ายๆนะครับจาก2 System นั่นก็คือ System สัตว์ขี่นะครับก็คือ เมาส์นะครับหรือมิวหรือเฮียอะไรสักอย่างมันอ่านว่าเฮียอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็อีก System นึงก็คือ System สัตว์เลี้ยงนะครับคือ2 อันนี้นะครับสามารถ build ATK ได้ค่อนข้างสูง แล้วก็ทำง่ายสำหรับสายงบกลางงบน้อยแล้วก็สายฟรีนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตัวมิวก่อนเลยกันนะครับ Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 60,000 คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ 24 ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ 24 ชั่วโมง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  นะครับตัวสัตว์ขี่เนี่ยนะครับก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่บางคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจกับมันเท่าไหร่นะก็คือแบบสร้างมานะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันได้ ATK เยอะนะครับจะเห็นว่าของผมเนี่ย เป็นสาย DPS ถูกไหมครับเป็นสาย ATK ผมก็จะไม่ค่อยเน้นพวก smart หรือว่าพวกเลือดพวกreduction เท่าไหร่ ผมก็จะเน้นไปลง 2 อันนี้นะครับแต่วิธีการทำให้มันขึ้นง่ายๆเนี่ยนะครับมันมีวิธีการอยู่นะครับวิธีการที่ทำให้มันขึ้นง่ายเลยนะครับสำหรับคนที่อยาก boost damage เนี่ยคือคุณเอา Brave ก่อน อย่างแรกเลยนะเอา Brave ก่อนคือเวลาเรากดมะละกอนะครับมะละกอตัวนี้สามารถหาได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ราคาถูกหาได้จากการซื้อใน ตลาดนะครับใน shop ในตลาดตลาดกลางอะนะครับ มะละกอนะครับมะละกอฟรีเนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับหาซื้อได้จากในตลาดนะครับทุกวันนะวันละ 30 ลูกนะครับเพราะฉะนั้นสายฟรีเนี่ยสามารถที่จะ ทำตรงนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ มันได้ ATK ค่อนข้างเยอะนะครับคืออันดับแรกเนี่ยมันจะได้ประมาณแค่ 100นะครับแต่ว่า 100 ในช่วงแรกก็เยอะแล้วไงนะครับแล้วมันทำให้เต็ม 300เนี่ยค่อนข้างง่ายตรงนี้จะเห็นผลเยอะสุดเพราะว่ามันเป็น ATK เป็น ATK เป็นหน่วยนะครับมันจะเห็นผลค่อนข้างง่ายแต่ว่าถ้าตรงนี้มันจะเป็น P damage นะครับ 3% ซึ่งตรงนี้มันจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ถ้าผมแนะนำนะครับแนะนำทำ Brave ไปก่อนทำ Brave อัด Brave ให้เต็มนะครับ Brave เต็มเราค่อยมาทำตัว Active ก็ได้นะครับมันจะทำง่ายนะครับ วิธีการทำก็แค่ฝึกไปเลยนะครับฝึกไปแล้วเอาแค่ช่องนี้เราดูแค่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้เขียวกด save ช่องนี้เขียวกด save แป๊บเดียวครับแม่งเต็ม300นะครับแล้วก็การที่จะทำให้ขึ้น600ก็ไป up level มันนะครับมันจะมีเลเวลของมันอยู่ up level ถึง20นะครับตัว capacity นะครับหรือว่าตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเป็น600นะครับแล้วก็เลเวลที่30นะครับเลเวล30มันจะขึ้นเป็น900นะครับผม มันจะมีอยู่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ สามารถอัปเกรดได้นะครับ มันก็จะมีตรงนี้บอกอยู่นะครับ อัปเกรดถึงเวลเท่าไหร่นะครับ เวล 20 ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 600 นะครับ ส่วน จะอัพเวลเพิ่มขึ้นไปก็กดตรงวิวัฒนาการนะครับ ก็เลเวลถึง 30 นะครับ capacity มันก็จะกลายเป็น 900 ก็จะสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก ก็ตรงนี้จะได้ ATK เพิ่มขึ้นมาอีก 100 นะครับ แต่ตอนนี้ผมตันแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากทำง่ายๆ คือแนะนำ ให้กดตัวนี้ไปก่อนนะครับ เป็นเขียวอะ เขียวปุ๊บ save เขียวปุ๊บ save ช่องอื่นไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าถ้าเราสนใจช่องอื่นเนี่ยมันจะทำยาก สำหรับคนงบเยอะนะครับ อันนั้นอะสำหรับคนที่มีมะละกอม่วงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้มันเฉลี่ย balance ขึ้นไปได้ แต่สำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็สายงบน้อยนะครับ สำหรับสาย DPS ผมแนะนำให้ทำช่อง Brave เต็มก่อนเลยนะครับ มันจะทำง่าย เขียวปุ๊บใส่เขียวปุ๊บ save เขียวปุ๊บ save ช่องอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ พอ capacity เริ่มเต็มสักcapacity เต็ม 300 นะครับ เราค่อยมาทำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็วิธีทำง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็กดฝึกนะครับ ฝึกไปนะครับ ถ้า 2 ช่องนี้ถ้ามันขึ้นนะครับ ก็กด save แต่ถ้า 2 ช่องนี้ไม่ขึ้นก็ไม่ต้องกดนะครับ แล้วก็ถ้าช่องนี้ขึ้นเยอะ ช่องนี้ลบน้อยนะครับ ช่องนี้ขึ้นเยอะนะ ช่องนี้ลบน้อยนะครับ ก็กด save ไป สามารถลบได้ประมาณสัก 3 รอบอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงอ่ะ2ช่องอ่ะ2ช่องที่มันขึ้นเป็นเขียวยังไงมันต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ ผมมีอยู่ประมาณ 90 ก็น่าจะทำเต็ม 300 ได้นะครับ แล้ว 90 นี่คือแค่ 3 วันเองนะ ซื้อมะละกอ 3 วันก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถซื้อจากร้านค้าเพชรได้ด้วยนะครับมะละกอร้านค้าเพชรซื้อได้แบบไม่จำกัดเลย เพราะฉะนั้นมันจะ boost ค่อนข้างง่ายมากตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะหา damage จากไหนนะครับ200 นี่ก็เท่ากับการ์ด โกเลม 3 ดาวแล้วนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ทำง่ายมากนะครับ เดี๋ยวฝึกนะครับ ฝึกไป อย่างนี้ลบ5บวก4ไม่เอานะครับ เราจะเน้นตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้ยังไม่เต็มนะครับ อันนี้ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับ อย่างเงี้ยลบได้ เพราะว่าคือมันลบเยอะได้นะ เพราะว่าอย่างไงช่องนี้มันจะเต็มมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เรากดไว้ก่อน เราเน้นอย่างเงี้ยได้ครับ บวก5ลบ1นะครับ บันทึกนะครับ อย่างเงี้ยได้ครับ อันนี้ไม่เอานะครับ ฝึกใหม่ บวก1ขึ้น1อย่างเงี้ยบวก3ลบ1อย่างเงี้ยครับ เอาครับ เห็นป่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ เนี่ยช่องนี้มันสามารถลบได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะบวกช่องนี้แล้วก็ไม่ได้บวกช่องนี้อย่างเงี้ยเรา save ได้นะครับ เพราะยังไงมันจะเต็ม600อยู่แล้วนะ อันเนี้ย ก็ save ไปนะครับ เนี่ยบวก5เห็นปะเต็ม600แกนะครับ เพราะฉะนั้นช่องนี้ลบเยอะได้นะครับ แต่ช่องนี้พยายามที่จะ ถ้าช่องนี้เต็มแล้วก็พยายามที่จะหาช่องนี้เพิ่มนะครับ บวก4นะครับสวยนะครับ บวก4ลบ4เก็บครับผม บวก1นะครับ บวก1บวก1บวก3ลบ4เก็บครับ 43เก็บครับผม เก็บครับ อันนี้ไม่เอาลบเยอะไปนะครับ โอเคเก็บนะครับ อันนี้ไม่เอาครับเราเน้นช่องนี้นะเน้นช่องนี้ไว้ก่อนนะครับค่าลบ3เอาครับอันนี้บวกเยอะลบน้อยเอานะ เห็นป่ะ เห็นป่ะใกล้จะ600แล้วเห็นไหมครับแป๊บเดียวนะครับ อันนี้บวกเยอะลบน้อยอันนี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าเราเน้นช่องนี้ เน้นช่องนี้ไว้ก่อนโอเค ไม่เอานะครับ พอ2ช่องนี้เต็มอ่ะนะครับเราก็พักยาวได้เลยนะ เราก็พักยาวได้เลยครับเราก็รอเดี๋ยวไปอัพ ตัวเลเวลนะครับให้เป็นเลเวล30อัพเลเวล30เดี๋ยวเราก็จะเพิ่ม capacity เพิ่มขึ้นได้อีกเราก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่รอบหน้าเราอาจจะต้องเน้น2อันนะก็ดูว่าช่องไหนที่มันเพิ่ม อย่างช่องนี้ได้เยอะช่องนี้ลบน้อยก็เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับเอาไอ้เหี้ยผมกดผิดไปละ บวกเยอะลบน้อยเอานะครับ บวก2ช่องเอาครับ บวก2ช่องเอาครับ บวกช่องเดียวเอาครับ บวก1ก็เอาครับมันยังไม่เต็มนะครับบวก5ลบ1อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันขาดอยู่ประมาณ40นะครับแต่เราต้องเน้นช่องนี้ก่อน เอาให้มันใกล้เคียงกัน เอาไว้ก่อนนะครับ คือนี้มันบวกเยอะไงบวก3แต่นี้มันลบเยอะได้นะครับ ช่องหนึ่งมันลบเยอะได้เพราะว่าเดี๋ยวยังไงมันก็เนี่ยมันจะมีช่องหนึ่งที่บวกและช่องหนึ่งที่ไม่ขึ้นเลยนะครับ บวก4ลบ4ไม่เอาครับผมเราเน้นช่องนี้ไว้ก่อนเราจะดันช่อง Active ให้มันขึ้นนะครับ พอไหมไอ้เหี้ย90มะละกอกูก็เกือบได้นะ แต่ถ้าเราไปเน้นช่องอื่นด้วยเนี่ยนะครับมันจะทำยากมากครับไอ้เน้น2ช่องเนี่ยไม่ค่อยยากนะครับใช้มะละกอธรรมดาก็ได้แต่ถ้าคุณจะเน้นแบบ เอาสุดทุกช่องอ่ะ มันต้องมะละกอม่วงอะครับเพราะมะละกอม่วงมันจะบวกเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เคียงกันแล้วนะครับประมาณ90 90กับ95 590กับ592นะครับตอนนี้เราก็เน้นให้มันขึ้นพอๆกันนะครับ1บวก1เอานะครับ3ลบ4ยังไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่เอานะครับ เก็บไว้นะครับรอบหน้าก็เน้น2ช่องนี้เดี๋ยวมันก็เต็ม600อันเนี้ยเราจะได้เป็น ATK กับ MATK 200 เลยสำหรับสายโซเดสคือดีมากนะครับ Active นะครับเต็ม600นะครับก็ได้ P damage กับ M damage 5.4% นะครับก็อันเนี้ยทำง่ายครับสำหรับตัวมะละกอนะครับก็แนะนำสำหรับใครที่เล่นใหม่เนี่ยแนะนำช่อง Brave ให้เต็มก่อนนะครับช่อง Brave ให้เต็ม up capacity ให้ขึ้นมาเป็น 600 ก็คือทำเลเวล 20 นะครับ แล้วอัด Brave ให้เต็มก่อน คือมันเห็นผลสุดนะครับ มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยสุดอะ ATK ตัวเนี้ย แต่บางคน ATK น้อยไง P damage น้อย ถ้าเราไปทำช่องนี้มันไม่ค่อยขึ้นนะครับ เราเน้นช่องนี้ให้เต็มก่อน แล้วก็ค่อยไปอัดช่องนี้นะครับ แต่เวลาเทคนิคในการที่จะทำให้มันขึ้นก็อย่างที่ผมบอกอะ ดูให้มันขึ้น 2 ช่องนะครับ เพราะช่องนี้มันเต็มอยู่แล้วเนี่ย มันสามารถลบได้ประมาณ 3 รอบนะครับ ถ้าสมมุติช่องนี้ขึ้นนะ และช่องนี้ลบอะนะครับ ก็สามารถ save ได้ประมาณ 3 รอบแล้ว เดี๋ยวเราค่อยรีไปเรื่อยๆนะครับ รอบไหนที่มันขึ้นอันนี้เราค่อย save นะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาพอๆกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ ATK มาค่อนข้างง่ายนะครับ สายฟรีสายเติมน้อยสามารถทำได้นะครับ โอเค system ต่อไปนะครับ เป็นระบบ system เพชรนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยง บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ตัวผมจริงๆก็เพิ่งรู้ด้วยนะ ว่าตรงระบบเพชรเนี่ย ตัว Assistant เนี่ยนะครับ มันช่วยเพิ่มค่า ATK ให้เราได้ด้วยนะ แบบฟรีๆเลยนะ เพราะว่าบางคนที่ทำสัตว์แดงนะครับ สัตว์แดงแบบ tier 0นะ หรือว่าคนที่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเนี่ย ทุกคนจะมีสัตว์ C นะครับ สัตว์ C แบบขั้น 10 อยู่แล้วนะครับ สัตว์ C ขั้น 10 นะครับ ถ้าเราไม่มีสัตว์ B ขั้น 10 ก็ใส่สัตว์ C ขั้น 10 ก็ได้นะครับ ได้ ATK นะครับ ตัวนี้มันจะได้ ATK แล้วก็ MATK มาแบบฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับสัตว์ C นะครับ เราดูตรงรีวิวนะครับ ตรงนี้เห็นไหมได้ ATK กับ MATK 50 ฟรีๆนะครับ แล้วก็ได้ ATK กับ P damage นะครับ P ATK กับ MATK นะครับ 3% ฟรีๆนะครับ หรือถ้าใครมีสูงกว่านั้นนะครับ ก็ใส่เป็นระดับสูงกว่านั้นได้นะครับ มันก็จะเพิ่มเยอะกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นแดงแล้วกันนะครับ ใส่เป็น tier A นะครับเลเวล10นะครับ แล้วก็ที่เหลือผมจะใส่เป็น tier B เลเวล10นะครับ ตรงนี้ผมก็จะได้ 74 นะครับ แล้วก็ ATK เพิ่มขึ้นมา 3.3% เลือด 1,200 นะครับ Max HP 3 นะครับ บางคนแบบอาจ จะยังไม่รู้นะ แล้วไปดูแค่ค่าพลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้พวกนี้ค่าพลังเยอะถูกไหม ตัวไหนที่ไม่ได้ใส่เราก็จะจับใส่มั่วนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะได้น้อยนะครับ มันต้องดูที่ tier นะครับ ยิ่ง tier เยอะ ยิ่ง tier 10 ยิ่งดีนะครับ ถ้าไม่มี B tier 10 ก็เป็น C tier 10 นะครับ แต่ว่า S เนี่ยดูเหมือน Divine Power มันเยอะถูกป่ะ แต่ว่า มันเป็นพลัง X Art ครับไส้ในมันไม่ได้นะครับ ไส้ในมันได้ ATK น้อยนะครับ เอาเป็นพวก tier 10 ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะได้ ATK 14 แต่ถ้าผมเอาตัวเนี้ยนะครับ Divine Power มันแค่ 530 ถูกป่ะ แต่ถ้าผมเอาออกนะครับ แล้วไปใส่เป็นตัวเนี้ย 1,590 แต่เราดู ATK มันไม่ได้ครับ มันได้แค่ Max HP 80 ซึ่งมันไม่คุ้มกับสายตีแบบเรานะครับ เราก็ใส่เป็น tier 10 ดีกว่า ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งMax HP ด้วยนะครับ 220 นะครับ Max SP แล้วก็ได้ทั้ง ATK และ MTK นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น ATK ฟรีๆไปเลยนะครับ 74 นะครับสำหรับ สัตว์ B tier 10 4 ตัว แล้วก็สัตว์ A tier 10สัตว์ A tier 10 1 ตัวเป็น 74 นะครับ แต่ถ้า B tier 10 หมดเลยจะได้ 70 นะครับ ก็ได้เป็นฟรีๆเลยตรงนี้ ได้ Max HP ได้ Max SP ด้วยนะ แล้วก็ได้ ATK MATK เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย นะครับ ก็เป็น 2 ระบบนะครับ ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับตรงนี้ นะก็มาแชร์กันนะครับ ก็ทำให้ ATK เราเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงเลยนะครับ 2 ระบบนี้ผมได้ ATK เพิ่มขึ้นมาประมาณ 270 นะ ทั้ง ATK ทั้ง MATK นะครับ แล้วก็ได้ ATK เปอร์เซ็นต์ MATK เปอร์เซ็นต์นะครับ 3%แล้วก็P damage แล้วก็ M damage อีกประมาณ 5%นะครับจาก 2 ระบบนี้ ซึ่ง ไม่ต้องเติมเยอะครับมันไม่ต้องเติมเยอะ มันก็สามารถที่จะ boost damage จากตรงนี้ได้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ลองไปลองทำดูนะครับ ส่วน ตัวมะละกอนะครับ สามารถหาได้จากหลายทางนะครับ หาจากตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ซื้อได้แบบไม่จำกัดเลย หรือว่าจะจากตัว ตลาดกลางก็ได้ครับ ตลาดกลางก็ซื้อได้วันละ 30 นะครับ ไม่กี่วันมันก็เต็มแล้วครับ เบฟ300ครับ ผมว่าถ้าดวงดีๆหน่อยก็ประมาณ 3 วันนะครับ 3 วัน 4 วันก็เต็มแล้วนะครับ ถ้าอัดเฉพาะค่าเบฟอย่างที่ผมบอกช่วงแรกนะ เบฟขึ้นกด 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 ไม่ต้องสนใจอันอื่นนะครับ ใส่ ATK เราเน้น ATK แน่นก่อนนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยก็ พลัง power 2 2,500 นะครับเอ้ย250,000แต่ว่าดูข้างในนะครับ MATK ผม 2,400ไม่ใช่ 2,400 MATK ผม 4,200 อันนี้คือเยือนเมืองนะ ไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรนะครับ MATK 4,200 นะครับ P damage อยู่ที่ 4,100 นะครับ ก็ลองไปสำรวจตัวเราดูว่า พลังเราใกล้เคียงกับผมหรือเปล่า แล้ว ATK ใกล้เคียงกับผมหรือเปล่านะครับ ของผมเนี่ยเน้น ATK อย่างเดียวเลยนะครับ อัด ATK แน่นเลย ไม่ได้สนใจเรื่อง ตัว power สักเท่าไหร่นะครับ ตัวผมก็ปาดอยู่ประมาณล้านนะครับล้านล้านห้าประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ตัวแล้วแต่การ์ดที่มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือล้านขึ้นตลอดนะล้านขึ้นหมดนะครับ สำหรับพลังประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำตามดูนะครับ ยังไงก็อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ มีอะไรเทคนิคดีๆ เดี๋ยวผมมาแนะนำใหม่นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด กระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับผม